วันนี้นะคะก็จะพาน้องเบสมาทำกิจกรรมนะคะ เป็นการฝึกพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนมือ ข้อมือ ฝ่ามือ แล้วก็นิ้วมือค่ะ
เล่นอะไรคะ เล่น
นะ
เล่นสไลเดอร์คนเดียวเหรอ ทางขึ้นตรงนี้ไปขึ้นตรงนู้นเหรอลูก เล่นให้แม่ดูสิคะ เล่นได้ยัง
อืมเดเด
หืม
มา
คะ
มามา
จ้าลูก เอาอะไรคะ ไหนเล่นให้ขึ้น
มา เลย เลย
อะไรนะลูก
มา
ค่อยๆขึ้นนะ
สอง
จับดีๆนะลูกนะ ค่อยๆขึ้นนะลูกนะ
สอง ไป
เตรียมตัว
ดู
อ่า เตรียมตัวไม่ลงนะคะ
หนึ่งสอง สาม สี่ห้า มา
นับหนึ่งถึงสิบเหรอคะ
หนึ่ง
นับ ค่ะหนึ่งอะไรต่อคะ
หนึ่ง สอง
สอง
มา
จ๋าลูกจ๋า เก่งๆค่ะ
เดือ
<laughs> อ่า
มา
หืม แม่อยู่ตรงนี้ไงคะ
มา เลย
อืม
มา
จ๋าลูกจ๋า
เลย มา
หืม ไหน ค่อยๆระวังนะคะ
เย้
นี่
แต่เอ๊ะ
<laughs> จ๋าลูกระวัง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 นะคะ ถอยหลังระวังนะ ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ สนุก เดี๋ยวมาวาดรูปกันไหมคะ เอาไหมคะ
ถ่าย ดูนะ ถ่ายดู
ใช่
เนี่ย
ถ่าย
ทางนี้
ถ่ายแม่คุณแม่ถ่ายรูปหนูไงคะ
ทาง
เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาวาด วาดกันนะ วาดรูปกันดีไหมคะ ชอบไหม ชอบไหมคะ ชอบวาดรูปไหม
มัน
อ่า มา ไหน วาดรูปตรงไหนให้แม่ดูสิ
มัน
อ่า ใช่แล
ไทย้
ว อันนี้คือ
ไทย ไท
ที่ระบายสีวาดรูปค่ะ
ย ไทยอะ
เดี๋ยวคุณแม่แกะให้
เลย
ขอบคุณ
ไทยเลย
ขอบ ใช่เลย <laughs> โอ้ใช่
นี่ก็จะมาทำกิจกรรมวาดรูประบายสีนะคะ พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของน้องค่ะ
ไม่มี อ่ะ ขอบคุณคุณแม่ก่อน เดี๋ยวคุณแม่
คุณค่ะ
กิจกรรมวาดรูประบายสีนั้นนะคะ ก็ยังช่วยส่งเสริมความสามารถในการใช้สายตากับมือได้อย่างสัมพันธ์กันอีกด้วยค่ะ
แม่
ค่ะ สีหายไปไหนเยอะแยะเลยเนี่ยฮะ
เอ
สีไม่ครบแล้วน้องเบส
แม่
อืม แม่ แม่
แม่ชนนชน
อ่ะ ชน ชน มาระบายสีกันนะลูก
กัน
อ่ะวาดภาพระบายสี อ่ะวาดรูปอะไรวาดเลย
หนึ่ง
วาดรูปอะไรวาดเลยค่ะ อ่ะ เต็มที่เลยค่ะ อ่ะ น่าชน อ่ะ แกะได้เปล่า แกะได้ไหมฮะ แกะปอกได้ไหมลูก เดี๋ยวแม่แกะให้มา
เย้เย้
อันนี้สีอะไรบอกแม่ก่อน
สี่หนึ่ง
เหลืองเก่งมาก อ่ะ
หนึ่ง
ถือดีๆค่ะ อ่า หัดนะ หัดใช้ อ่า หัดใช้
หนึ่ง
หัดวาดรูป
หนึ่ง
หัดใช้นิ้วมือ หัดใช้กล้ามเนื้อ นิ้วมือ จับดินสอดีๆ จับ จับดีๆนะลูก จับได้ไหม ไหนคุณแม่ดูสิ อ่า ค่อยๆวาดเอานะลูก เอาสีอื่นไหม สีเหลือง เอาสีฟ้าด้วยไหมคะ ใช้สีเหลืองก่อนเนาะ อ่ะ หนูวาดรูปอะไรคะเนี่ย วาดรูปอะไรบอกคุณแม่สิคะ
อืม
หืม อือหือ ตั้งใจวาดจังเลย อืม วันนี้จะวาดรูปอะไรให้แม่ดูคะเนี่ย หืม <laughs> อ่า ตั้งใจวาด อ่ะ อ่ะ รูปอะไรนะ
มันไหน
อะไรนะลูก
นนนน
อืม อันนี้สีน้ำเงิน เอาฝาหายไปไหนนะคะ สีน้ำเงิน อืม ทำยังไงคะ ทำยังไง อืม จับยังไงที่คุณแม่สอนไป เก่งมาก จับดินสอ จับ
อ๋อ
จับดินสอสีเก่ง อ่ะ นี่นะคะ จับดีๆนะลูก อ่า เก่งมาก ค่อยๆลูก ค่อยๆ นั่นแหละค่ะ จับดีๆ ค่อยๆวาด
ขอแม่
โอ้ ให้แม่ด้วยค่ะ มา มา เรามาวาดกันนะคะ นี่ นี่ วาดรูปอะไรอ่ะ ดอกไม้ ดอกไม้
ชนชน
<laughs> อ่ะ ชนกัน ชนกันค่ะ
ชน
ชนนิ่ง
กะ
โอเค อ่ะ มาวาดรูปกันก่อน นี่ดอกไม
คนไม่
้
เลิกทู
<laughs>
ทู
หนูวาดอะไร หนูวาดอะไรบอกแม่
ไม่เลิก ทู
อืม มาวาดกันนะคะ ระบายสี วาดสายรุ้งไหม วาดสายรุ้งไหมคะ โอ้ ขีดเขียน โอ้ ขีดใหญ่เลย อ่ะ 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 ระวัง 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 อ่ะ รู้ไหมลูก น่ะ ระบายสีเสร็จแล้วใส่ปลอกนะ กลับคืนนะคะ อันนั้นปลอกหายไปใช่ไหม เดี๋ยวแม่หาให้นะ เลี่ยนเสร็จแล้วเก็บใส่ปลอกแล้วก็เก็บใส่นี้นะคะ จะได้ไม่หายนะคะ สีอะ อืม วาดไปค่ะ อ่ะ ดีๆค่ะ จับดีๆ เก่งมาก อ่ะ ค่อยๆลูก อืม ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆวาด ค่อยๆระบายสี อืม ค่อยๆเขียนลูก <laughs> ค่อยๆเขียน ตึดึง ตึดึง
แม่ลาสุด
หืม เอาสี เอาสีชมพูไหมคะสีชมพูไหม
แม่ ลา สุด
อันนี้อันใหญ่กว่า เอาไหม ลองใช้อันใหญ่ดูไหม เอาไหมคะ อ่า เดี๋ยวคุณแม่แกะให้นะ อ่า มาลองใช้อันใหญ่ดูสิ หนูจับถนัดไหม ลองใช้อันใหญ่ดูสิ จับถนัดไหมคะ อ่ะ มาดูสิ อืม
ได้
จับได้เหรอ ได้อยู่เหมือนกันเหรอ เก่งๆค่ะ อ่ะ จับได้อยู่ เนาะ จับถนัดอยู่เนาะ อ่า ค่อยๆระบายได้อยู่เนาะ
ไม่
อ่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วสีไม้ล่ะ สีไม้จับถนัดไหมคะ สีไม้ นี่สีไม้ลูก อ่ะ ไหนลองสีไม้สีเขียวสิ อ่ะ สีเขียวจับถนัดไหมคะ ลองดูสิ สีเขียวจับถนัดไหม ถนัดอยู่เนาะ ได้อยู่เนาะ อ่า เก่งค่ะ อืม ลองฝึกไป ฝึกไป โอเค อ่ะ เดี๋ยวลองสีเทียนสิคะ สี สีชอล์กเหรอ เขาเรียกสีชอล์กใช่ไหมคะ อ่ะ นี่ค่ะ ไหนลองอันนี้สิ จับถนัดไหมลูก อ่า ลองอันนี้สิ จับถนัดไหม ระบายสีถนัดไหมคะ อันนี้ อืม ยังไง ระบายให้แม่ดูสิ อันนี้ยังไม่ค่อยถนัดหรอ อืม ถนัดจับแบบนี้เหรอคะ
ช่วย
อืม ใช้พู่กัน
เลย
พู่กันเอาไว้ทำอะไร ระบายสี อันนี้จะแบบระบายสีนะคะ ใช่ เราต้องจุ่มน้ำ อันนี้จะเป็น
ตรง
อันนี้เป็นแบบจุ่มน้ำ เอาพู่กันมาจุ่มระบายสีตรงนี้ แล้วก็มาทา ทาในกระดาษก็ได้นะลูกนะ อืม วันนี้เรามาเรียน
บ้านพัด
วาดภาพระบายสีกันค่ะ
พอ
<laughs> ชอบไหมคะ ชอบไหมลูก อ่า ชอบมันวาดไป
วันนี้คุณแม่และน้องเบสนะคะ ก็ขอตัวไปวาดภาพระบายสีกันก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ